สวัสดีครับผมอี๊ด โปงลางสะออนนะครับวันนี้เดินทางมาแถวสุขาภิบาลห้านะครับ ซึ่งร้านร้านนี้ตั้งอยู่บนถนนถนนยังก็ไอ้
สุขาภิบาลห้า
สุขาภิบาลห้าระหว่างซอย
สี่สิบเก้ากับห้าสิบเอ็ด
สี่สิบเก้ากับห้าสิบเอ็ดนะครับฮะ
อ๋อใช่ใช่
อ่าชุมแซบเมืองช้างนะครับก็ เรามาดูกันก่อนนะ ปกติแล้วร้านนี้จะเปิดประมาณห้าโมงเย็นแต่ว่าผมมาก่อนนะครับนี่ ดูเนื้อก่อนครับ ความสดใหม่ของเขา จิ้มจุ่มร้อยห้าสิบหมูจุ่ม สองร้อยเอ่อก้อยก้อยหมูสุกห้าสิบดิบห้าสิบลาบหมูห้าสิบอ่อมห้าสิบ ลวกจิ้มห้าสิบหกสิบก็ ราคาก็อยู่ประมาณห้าสิบหกสิบประมาณนี้นะสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่อะไรครับผม
ครับ ประทีปครับ
พี่ประทีปซื่อเล่นยัง
ชื่อทีปครับ
พี่ทีปเนาะ
ครับผม
เป็นคนจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดสุรินทร์ครับ
จังหวัดสุรินทร์
ครับผม
อ๋อที่บอกว่าร้านลาบเมืองช้างคือสุรินทร์
สุรินทร์ ครับผม
เปิดมากี่ปีแล้วพี่ร้านนี้
ประมาณสี่ปีกว่าแล้วเข้าห้าปีแล้ว
เปิดมาสี่ปีจะห้าปีแล้วจากกี่โมงถึงกี่โมงครับเวลาเปิด
ครับผม จากห้าโมงถึงเที่ยงคืนครับ ประมาณนี้ครับ
ห้าโมงถึงเที่ยงคืน
ครับผม
สูตรเด็ดเขาเรียกว่าอาหารเด็ดของร้านเราคืออะไรพี่พี่ทิพย์
ก็มีพวกซอยจุก้อยขมอะไรประมาณนี้ก้อยตับจุตับอะไรประมาณนี้ครับของเด็ด
เอออ่า อันดับแรกครับเวลาเรามาร้านลาบร้านก้อยมันจะอร่อยจริงหรือเปล่ามันอยู่ที่น้ำจิ้มซอยน้ำจิ้มขมซอยจุนี่แหละเอ้าไอ้ ผมขอ ชิมน้ำจิ้มบีบีของไอ้เนี่ยว่าผมไม่ถูกใจบ่
อ่าแล้วก็ใส่ดีขม
ดีงัวงัว สูตรนี้คันแท้มันจะต้องเป็นแบบดีงัวแท้นะครับพี่น้องใส่ใส่ปาด อ่าเท่เท่ใส่มือขอชิมนะ อู้อู้อู้นี่นี่เท่นี่
ๆโอ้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 ดิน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  อืม
เออ
อืมเป็นไง
ขมแบบนัวๆพี่น้องขมแบบนัวๆนวงๆ
ครับ ผมอำลำมันหวานจังหน่อย
ผมอำลำเพิ่น ครับนี่แหละครับถ้าไปร้านอาหารอีสานถ้าซอยจุถ้าตับไม่สดเราอย่าไปจุนะผู้ชมนะ
ครับ ครับต้องสดๆเลย
เนี่ยโอ้ตับงัวแบบ
เนี่ยครับ
งัวอ่อนๆได้เนี่ยพี่น้อง
แบบเซ็บๆจังหน่อยของสดๆ
โอ้ยนี่
อืมลองวะ
ลอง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 เดี๋ยวผมเอาเหนียวจักจำก่อน
ครับ ข้าวเหนียวก็มีอยู่ อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล้างมือก่อน รับรองไหมค้า เตรียมรับลูกค้าให้ดี หอมนะผู้ชมนะขอก่อนกันนะ มาร้านซอยจุนี่เขาต้องพิสูจน์เรื่องตับหวานก่อน
ครับ
อืม นัวจ้ะ เจ้าบนนัว
อ่าใส่จานให้
นัวนัว ลองจัดเบิ่งเลยว่าหกสิบบาทไปบ้านไหน
นะครับก็ประมาณนี้นะครับหกสิบบาท
อืม
อ่า
อ่ะเดี๋ยววันนี้ผมเชิญ คุณพ่อมาด้วยทั้งสองท่านนะครับเป็นคนอีสานมันเฮ้า
อืม
พ่อเชิญนะพ่อน้อยครับ พ่อจันครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญครับเชิญครับ เป็นนักพิสูจน์ความแซ่บความขมเลยเจ้าของซ่องพ่อ Eed Ponglang เนาะเอออ่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะพอลองเบิงลองเบิงลองดูฮะ
มาพิสูจน์เบิ่งอาหารร้านเพิ่น
เอาข้าวเหนียวมาจากติ๊บนะ
ว่าว่าแซ่บครับว่าซั่นครับ เราก็เลยว่าไกลไปได้ก็ได้มาลองมาหน้าร้านนี้เพื่อว่าให้แซ่บซาไก่อีหลี
อืม
ตับหวานครับ
อะไรดู ตับหวาน ลองดู
อืม
อืม ไม่ว่าเลย ตับหวาน
ผ่านบ่
แซ่บบ่หวานบ่
หวานหวานอร่อยจริงจริง
หวาน
ผ่านเนาะ
ครับ
แรกๆก็ได้มาตั้งร้านอยู่นี่ เฮ็ดอาชีพอย่างมาก่อนตะกี้
กันวิ่งของวิ่งส่งของ
โอ้
ส่งน้ำมัน
ส่งน้ำมัน
ครับ
ยังเฮ็ดจังใดคือได้มาเปิดร้านลาบร้านก้อยเมืองสร้าง
ก็ ก็อาเขาเปิดอยู่
ฮะ
อาเขาเปิดอยู่ก็เลยอาเขาอยากให้ขาย
อ๋ออาเปิดอยู่แล้วเปิดก่อนอยู่แล้ว
ครับ ครับผม
แรกๆทำเนี่ยมันมันแสบบ่แรกๆเนี่ย
ก็ลูกค้าบอกว่าแสบเลยครับ
โอ้บ่
มาเฮ็ดก็แสบเลยมาก็อยู่ได้เลย
เปิดแรกๆคนหลายบ่ครับเปิดแรกๆเนี่ย
หลายอยู่ครับ
โอ้หลายเลยบ่
คนหลายเลยครับ
ทำเลมันดีบ่
ว่าหมู่บ้านมันหลายเด้อ
หมู่บ้านแถวนี้หลายก็เลยเลือกมองนี้
ครับ ครับ
เอาขอถามพิธีเนี่ยเป็นเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่น้องที่กำลัง
ครับ
หมดเขาเรียกว่าหมดพลังที่ทางบ้านที่เพิ่นท้อแท้เนาะที่เพิ่นบอกว่าโอ้จักสิเฮ็ดจังใดคุณอีทเอ้ย งานกับบ่มีเฮ็ดจักสิเฮ็ดหยังทำมาหากิน ยังเฉลี่ยเฉลี่ยมื้อนึงเฮาได้ประมาณเท่าใดทั้งรวมทั้งทั้งต้นทุนทั้งกำไร
ต้นทุนมือหนึ่งก็ประมาณหมื่นกว่าบาทก็ได้เก็บอยู่มือละสามพันสี่พันเพราะว่าของคู่มือมันแพง
ว้าว
ผักผลไม้ยังแพง
อ๋อกะกะได้กำไรอยู่มื้อละสามสี่พันอู้
ครับ ครับผม ได้ครับ
ก็คือ เฮ้ยต้นทุนหมื่นหนึ่งกำไรสามสี่พัน
ก็เฉลี่ยเดือนหนึ่งเขาก็มีเงินเก็บอยู่ประมาณ สองสามหมื่นได้เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งมีเงินเก็บอยู่ประมาณสองสามหมื่นนี่แหละครับ
ครับ สามหมื่น
นี่นะครับคนเฮ้าครับถ้าเราไม่ย่อท้อ แล้วก็ถ้าเราขยัน ขยันปรับปรุงเนี่ยก็สามารถที่จะอยู่ได้เหมือนพิธีนี่แหละ
กว่าสิอยู่มาได้ก็ล้มลุกคลุกคลานมาจน
เคยท้อแท้ไหมพิธี
ครับไม่เคยครับสู้ตลอด
สู้ตลอด
ครับผม
โอ้ ล้มลุกคลุกคลานมา
ครับ
ช่วงโควิดเป็นในช่วงโควิด
โควิดก็หยุดไปเดือนหนึ่งครับไปอยู่บ้านไปอยู่สุรินทร์
กลับไปอยู่สุรินทร์แล้วก็กลับกลับมาเฮ็ดใหม่คนก็ตามมาคือเอา
ครับ ครับคนก็คือเก่าเพราะว่าลูกค้าหลายแล้ว
คิดว่าเป็นอย่างคนคือยังคนคือยังมากินร้านเฮาซ้ำมากินเธอนึงล่ะคือมากินซ้ำเพราะว่าหยัง
เลยลูกค้ามันก็ถือปาก
รสชาติ
รสชาติโอเค
รสชาติถึกปาก
ครับ บอกปากต่อปาก
อ๋อ สมคำลำลือสมคำซาบาวาลานนี่ เขาเจ้าคือว่าก้อยแสบจิ้มจุ่มก็แสบต้มก็แสบว่าซั่น สูตรทางเมืองช้างเนี่ยมันต่างจากทางอีสานเหนือทางกาฬสินธุ์ไอ้ร้อยเอ็ดหยังบ่ ก็คล้ายๆกันเนาะ
ครับคล้ายๆกันแหละแต่ว่าแล้วแต่ภาคแล้วแต่ผู้เฮ็ด
อืม
จังใดน้อแซ่บบ่
ผมอำลำ ผมอำลำพี่น้อง โอ้ แล้วเนื้อเพิ่นพลอยเนื้อ เนื้อแกเปื่อย พวกปอดพวกนี้เนื้อเปื่อย คือต้มไว้แล้วให้มันเปื่อยไว้แล้ว
ครับผมต้มให้มันเปื่อย เพราะว่าตัวนี้มันสิบ่เสียคันต้มปรุงเรียบร้อย เก็บไว้อัดน้ำแข็งไว้ มาต้มต่อ
รสชาติบ้านเราเลย อ่า
โต๊ะมี <laughs> เดี๋ยวยกไปข้างหลังก็ได้
นี่ ตอนตอน ตัวซาว่าแสบครับเนี่ย
จะติดตามมาหา
อืมแน่นอนดีๆเลย
จัดเข้าไปอีก
คอยดี
ตับกับตับนุ่มมันเป็นตับแบบแก
ผมก็ผมก็ดี ผมข้างหลังแล้วก็น่ะมันลงไหนแล้ว
ครับผม
ผมพอดี
มาแล้วซุ่มสแต็กแดกตับ ใส่สามอย่างก่อยมีดำน้ำ
อืม
น้อย
ก้อยนี่ต้องใส่ต้องใส่สามสิบหญิงใส่ตับเนาะ
ครับสามอย่าง
นี่คือก้อยก้อยใส่เครื่องในเฮาบ้านเฮาจังซี่
ครับ ครับผมใบมะกรูด ชูรส คั่ว
อืม
พริก แล้วแต่คนกินเผ็ดบ่เผ็ด
อืม
เป็นคนกินปลาเมื่อกี้กินเขาเป็นคนกินเหล้าเมื่อกี้กินเบียร์
โอ้ ขอท่าแล้วพี่น้อง
ตอนจนใจละลายจนฉันใจแก่ร่างกายอ่อนเพลียเธอบอกให้ฉัน
สิบบาท
คนเดียวเหลือๆฉันก็เลยลุยเพื่อให้หมดไม่เหลือ
เออ คุณเนี่ยอืม โอ้ โหหอม
เผ็ดจักหน่อยนะสีสัน
เออ
เอารสชาติกลางๆไปก่อน
ครับเออแมน
ผู้ใดมัก อันเข้มข้นก็เพิ่มรสจัดไปจักหน่อย
อืมโอเคลาบหมูครับพี่น้องเสร็จเรียบร้อยไป
ร้อย ผม
ส้มตำสี่สิบบาทนะครับ ลาบหมูพวกลาบก้อยห้าสิบพวกซอยจุนี่หกสิบ
Okay.
ลูกค้าจะเข้าประมาณกี่โมงพี่
ประมาณหกโมงครับ
หกโมงแรงเนาะฮอดจะโมงนะหาทุ่ม
ครับห้าโมงบางทีก็ห้าโมงก็มาแล้ว
ต่อไปซอยจุเนื้อเสือหรือว่ามั่นบ่
ครับผม
อืม สำหรับคนที่ชอบติดมันหน่อยๆนะผู้ชมนะจุแบบติดมันเนี่ยฮะโอ้ย อืม สุดยอดสุดยอด เอาลวกก็ได้มั้งอันนี้
อืม
โอเค
ลวกก็แซ่บ
เออเอาลวกลวกลวกเนื้อติดมันนะครับผู้ชมอันนี้อีกเมนูหนึ่งที่อยากให้สั่งนะฮะ ตับเขาสดนะฮะ
ครับ เรียบร้อย
เออเดี๋ยวนะเออ
ชิม ครับผม
อันนี้ลวกนะครับผู้ชมครับลวกเนื้อติดมันนะครับไม่ใครมาแล้วเนี่ยไม่ควรพลาดนะครับเมนูนี้
ครับ ลวก ลวกเสือ
อ้าวไปเจอที่โต๊ะเลยครับ
ครับผม
อันนี้ครับ ลวก ลวกเนื้อติดมัน นี่นี่ สำหรับคนที่ไม่กินดิบนะฮะ อ่ะชิมชิมนิดหน่อย อืม
หืม ดูอะไร
ฮะ สะอาดสะอาด
จิ้มอ่ะ เอาแบบจัดๆคมๆมาเลยนะ
ดีอ่ะ จัดการเนาะ นี่ลาบหมูเขาจะไม่ใส่หนังนะเขาจะใส่ตับ รสชาติกลางๆนะ ไม่เผ็ดมาก ไม่เปรี้ยวมากไม่เค็มมากคือกลางๆไว้ก่อน อันนี้ยังครับพี่ไอ้
อันนี้ย่างเสือครับ
โอ้
เสือร้องไห้
นี่ย่างเสือร้องไห้ครับ
ครับผม
ผู้ชม
เอาลองชิมเบิ้ง
ดูสูตรดูสูตรหน่อย โอ้
ย่างเสือต้องฉ่ำๆตรงที่แซ่บนม
อืม อืม
ครับ
มีหวานมีนัวมีเค็มนิดๆอ่ะอีกครั้งหนึ่งครับพี่ทีพ
ยังไง ครับ
ร้านนี้ตั้งอยู่ถนนสุขาภิบาลห้า
ครับ อยู่ระหว่างสี่ซอยสี่สิบเก้ากับห้าสิบเอ็ด
อ่า ซอยสี่สิบเก้ากับห้าสิบเอ็ด
ครับติดโตโยต้าซาลอน
ติดกับศูนย์โตโยต้านะครับผู้ชมครับใครมาครับร้านประทีป จุ่มแซ่บเมืองช้างนี่แหละครับ
ครับผมแวะมาชิมได้ครับผม
ของของพี่ประทีปของของพี่ทีพ มาชิมได้นะครับลาบก้อยต้มตำบักฮุง มีเบิดทุกอย่างกิมจุ่มมีเบิดนะครับคนอีสานมันเฮ้าซอยอุกกันอุดหนุนนะครับนี่แหละช่องสไตล์แดกตับกะ ที่เดินทางหาร้านลาบร้านก้อยพี่น้องมันเฮ้าเนี่ยครับคนทำมาหากินเนาะจากหนุ่มคนขับรถส่งของกับพันตัวเองมาเป็นเจ้าของร้านลาบร้านก้อยนะพี่น้องมาให้กำลังใจกันในเบอร์โทรนะครับพี่ทีพครับ
ศูนย์แปดสี่ สี่หนึ่งห้าสองแปดสี่หกครับผมศูนย์แปดสี่ สี่หนึ่งห้า สองแปดสี่หกครับผม
สี่หนึ่งห้าสองแปดสี่หกโทรมาก่อนได้นะครับ
ครับโทรมาสั่งได้สั่งไว้ก่อนครับผม
โทรมาสั่งโทรมาจองก่อนได้นะครับผู้ชมครับวันนี้ ฝากด้วยนะครับฝากช่อง พ่อ Eed โปงลางด้วยตอนนี้ทำช่องก็เกี่ยวกับการกินการใช้ชีวิตประจำวันนี่แหละฝากแน่นะครับช่องพ่อ Eed โปงลางนะครับ
ฝากพี่น้องด้วยนะครับเด้อ
ครับ
กดไลค์กดแชร์น้ำแดง
อ่าก็แล้วก็ช่องแม่บัก Eed โปงลางด้วยเป็นช่องของแม่ผมนะครับพี่น้องฝากสุขุสุขคนแน่มื้อนี้ขอบคุณพี่ทีบนะครับ
ครับผม
บางคนถามว่า อันไปกินกับข้าเจ้านั่นได้กินฟรีบ่ว่าซั่น บ่ครับพี่น้อง เฮาเป็นคนที่มีแต่อุดหนุนมีแต่กันซอยทรงกันส่วนมากคนอีสานมันเฮาเป็นที่มีน้ำใจบ่เป็นหยังจ้าบ่เป็นหยังแต่ผมเป็นคนหนึ่งแหละที่ผมแบบบ่ยอมกินฟรีหรอกพี่น้อง ผมก็สิบอกว่าเฮามาอุดหนุนมาส่งเสริมกันเนาะพี่ทีบเนาะเอาขอบคุณอะไรนะขอบคุณหลายๆครับพี่ทีบครับคนเมืองสุรินทร์เนาะ
ครับผม ครับผม ครับ
ขอบคุณครับลำลำรวยๆด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับผมครับว่างก็แวะมาชิมมาอุดหนุนได้ครับผม
อ่า ได้ครับไอ้อ่าฝาก
ครับผม
ฝากแฟนคลับสแตนแดกตับมาเด้อ
ครับผมอ่าฝากมาแวะมาชิมลองเบิ่งว่าแซ่บบ่
เฮ็ดแซ่บๆ คันเอาสิคัน
อัน
คันเป็นแฟนคลับสะแตกแดกตับมากินนี่ คันบ่ลดเปอร์เซ็นต์กับแถมตำบักหุ่งให้เขาเจ้าซะ
อ๋อได้ได้ครับได้ครับบ่ยากหรอกบ้านเฮา
ได้ปะ ถ้าบอกว่ามาจากสแตนแดกตับคนที่แถมตำบักหุ่งให้จานหนึ่งได้พี่น้องอ่า
ครับผม
เอาขอบคุณหลายๆครับบ๊ายบาย
ครับครับมาเจอกันครับ